สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ pick a card นะคะ ใน topic ที่ว่า อัปเดตความรู้สึกของเขานะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ และถ้าเขาพูดได้เนี่ย เขาจะพูดในลักษณะแบบไหนหรือ เขามีอารมณ์ สิบแปด บวกกับคุณถึงขั้นไหน หรือว่ารู้สึกแบบไหนถ้าเกิดเขาอยากมี สิบแปด บวกกับคุณนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแนวนี้ให้เลือก กองที่หนึ่งนะคะ The Fool กองที่สอง Morgan Gear และกองที่สาม Haunted House นะคะ ให้เวลาเลือกนะคะ คงเลือกกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแพนไปที่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ ลองทำดูบ้าง เผื่อจะเบื่อแล้วอะไรหวานๆ อะไรแบบความรักเปลี่ยนรูปแบบบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูลักษณะ ของความสัมพันธ์ก่อนนะคะ Soulmate นะคะ โรแมนติก แพนเข้าใจว่าคนกองที่หนึ่งตอนนี้เนี่ย คุณกับเขาอะ มีความรู้สึกว่า เหมือนกับแบบไม่ค่อยได้คุยกันปะแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยู่ห่างๆกันแต่ใช้เซนส์บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็รับรู้ถึงแบบ อารมณ์ความรู้สึกอะความโรแมนติกเนี่ยนะคะ ความโรแมนติกถึงกันอย่างเงี้ยนะ มันมีอารมณ์และความโรแมนติกนั้น คุณกับเขาน่าจะเป็นคนเก่าๆในอดีตที่กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดู ก็จะมีพลังงานนะคะ เดี๋ยวมาดู พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ อ่า The Magician นะคะ ทั้งคุณทั้งเขาอะนะคะ แล้วก็สี่ถ้วย แล้วก็ Page of Wands Knight of Cups ก็สี่ดาบนะคะ พลังงานจะเป็น ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยแพนมองว่า เขาเนี่ย ตอนนี้เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับตัวเขาเองนะ รู้สึกเบื่อกับบรรยากาศอย่างเงี้ย เหมือนกับแบบคิดถึงอะมีความโรแมนติกความคิดถึง แต่เขาพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกไม่ให้คุณได้รับรู้ หรือเขามีบางสิ่งบางอย่างอะที่เขายังไม่เปิดเผยกับคุณทั้งหมด มันเป็นความลับของเขานะคะ มันเป็นความลับเรื่องส่วนตัว คุณอาจจะรู้แต่รู้ไม่ทั้งหมดนะคะ เพราะเขาคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดมาก ฉลาดแยบยลนะคะ เขาจะต้องคิดคิดให้ถี่ถ้วนก่อนก่อนที่จะพูดอะไรหรืออะไรเงี้ย เพราะเขากลัวผลกระทบที่จะได้รับเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณนะคะ และเขาก็ มีความมุ่งมั่นในการทำงานรวมทั้งความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วเขาอะรู้สึกกับคุณเยอะเห็นไหมอันเนี้ย เป็นปีกสวรรค์เป็นความรักความรู้สึกที่เขาอยากมอบให้ที่มาจากใจเลยอันเนี้ยคือที่มาจากใจเลยนะคะ และทีนี้ก็คือสิ่งที่มองก็คือเนี่ยความโรแมนติกก็คือถ้าเขาตอนนี้เนี่ยคือเขามีความคิดถึงคุณมากนะคะคิดถึงคุณเขาอยากมีความโรแมนติกกับคุณเขาพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกเขาไว้นะคะและเรื่องสิบแปดพุธที่คือถ้าเขา จะทำกับคุณได้เนี่ยที่เขาจินตนาการเอาไว้นะคะอันนี้จินตนาการนะสลับกับฝั่งความรู้สึกกันได้นะคะ ก็คือเขาอาจจะ รู้สึกกับคุณเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นในลักษณะที่ว่า outdoor ซะเยอะนะนอกสถานที่ก็คือ The Sun เกิด The Sun ขึ้นนะคะ เอ่อ The Sun แล้วก็มี อะไรนะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับธาตุไม้เอ้ยธาตุไฟนะเกี่ยวกับพลังงานธาตุไฟความรุ่มร้อนนะคะก็คือเนี่ยเขาก็อาจจะ นึกถึงเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็อาจจะประมาณว่า เออค่อยๆปลดเปลื้องเสื้อผ้าคุณทีละนิดทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็อยู่ใต้ผ้าห่มด้วยกันแล้วก็พยายามคุยคุยก็โน้มตัวคุณอาจจะหัน หันข้างข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ยแหละแล้วเขาก็จะโน้มตัวก็คือต่างคนต่างถอดเสื้อแล้วแหละโน้มตัวไปแล้วก็เอามือเนี่ยเสยผมคุณเพื่อจะดูหน้าหน้าคุณใช่ไหมแล้วก็พยายามจ้องแต่คุณก็จะแบบเคลิ้มเคลิ้มแบบแบบจะหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็ เอามือเนี่ยค่ะไปกุมตรงหน้าท้องของคุณขึ้นมาใต้ ใต้ ไอเนี่ยค่ะใต้อะไรนะใต้ดอกบัวของคุณน่ะและหลังจากนั้นน่ะเขาก็พยายามคุยตรงซอกหูคุณนะคะเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้คางเขาหรือถ้าเขามีหนวดเนี่ยก็ให้ได้สัมผัสตรงต้นคอให้เกิดความรู้สึกเป็นแบบ ขนลุกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะเออและหลังจากนั้นน่ะ เขาก็จะประมาณว่า ก็คล้ายๆเป็นการ เขาเรียกว่าปลุกเร้าความรู้สึกใช่ไหมหลังจากนั้นก็ เขาเรียกว่า ก็ make love กันตามท่วงทำนองของคุณและเขาหลังจากนั้นก็ จะเกิดการเหนื่อยและเพลีย เขาก็จะ นอนนอนเผยอกอย่างเงี้ยแล้วก็จับคุณอะมาอยู่ที่แขนแล้วก็กอดแล้วก็เอาสะโพกคุณอะมาทับบนขาเขาแล้วก็เอามือลูบอย่างเงี้ยค่ะก็คือสิ่งที่เขาจินตนาการเอาไว้กับคุณนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่ง ต่อมานะคะคนกองที่สองคนกองที่สองสำหรับคนที่เลือกมอร์แกนเกียร์นะคะ คนกองที่สองเนี่ยเดี๋ยวมาดู ก็จะได้ express your love นะคะ แล้วก็ getting to to know each other แพนเข้าใจว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่สามารถไปกันได้ด้วยดี คุยกันได้ รู้สึกดี แล้วก็มันมีหลาย ๆ หลาย ๆ คนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยคุณกับเขาอะนะคะ อืม แต่มันเป็นอะไรที่เป็นแบบเจอกันแล้วมันก็ spark กันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เดี๋ยวมาดูพลังงานกัน พลังงานน่าจะเป็นของบุคคลที่อยู่ในธาตุไอเนี้ยนะ เอานี้ก่อน The The Hangman นะคะ The Hangman แล้วก็เจ็ดไม้ เจ็ดไม้ หกเหรียญนะคะ The Hermit แล้วก็ The uh, Emperor The Emperor แพนเข้าใจว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ว่า เขาอะเป็นบุคคลที่มีอีโก้เยอะนะคะ อีโก้เยอะจัดเต็มแบบไม่ค่อยแสดงความรู้สึกมีความแบบ ทะนงตัวเองนิดๆไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นอะไร เป็นอะไรที่เขาพยายามซ่อนความรู้สึกเยอะๆ เพราะว่าเขาอยากเป็นคน control ความสัมพันธ์นะคะ เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยการให้และการรับมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ซึ่งตัวเขาต้องการให้เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วนะคะ เขากับคุณเนี่ยมันมีช่วงห่างๆกันไปเพราะด้วยอีโก้ของเขาน่ะ แต่เขามีการแอบส่องแอบมองคุณนะ อยู่ตลอดเวลา เขาอ่ะน่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับทำงานในระดับเป็นหัวหน้าก็ได้นะคะ มีการ อาจจะใช้สื่อในการคุยกันและบางครั้งที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยก็จะใช้เนี่ยการส่องการมองอะไรอย่างเงี้ย แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ โฟไปได้ด้วยดีอ่ะ ต่างคนก็ต่างรู้ว่ารู้สึกยังไงถึงกัน มันมีหลายๆส่วนมาเกี่ยวพันกัน หรือมีคนคอย take care ในความรู้สึกเนี้ยหลายๆกลุ่มก็คือเพื่อนเขากับเพื่อนคุณรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีการพูดคุยกันแต่บางครั้งตัวเขาจะนิ่งเงียบแล้วก็ชอบใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ชอบเป็นคน control ความสัมพันธ์นะคะอืมซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่คอย take care คอยให้อะไรเขาแต่เขาก็จะรับอย่างเดียวเขาจะไม่ค่อยได้แสดงออก นะคะ แล้วถ้าเกิดเขามีความรู้สึก สิบแปด บวกกับคุณเนี่ยสิ่งที่เขาจินตนาการเนี่ยมันก็จะเป็น The Sun นะคะ The Sun เข้าใจว่าเขาต้องการอยู่ในที่แสงสลัวสลัวแต่มันเป็นกลางคืนไงกลางคืนก็เป็นแสงสลัวสลัวจากดวงจันทร์อย่างเงี้ย ก็คือเขาจะให้คุณนั่งนะนั่งบนเก้าอี้ก็คือถอดเสื้อผ้าหมดนั่นแหละ ลักษณะ outdoor อาจจะเป็นในสวนหรือ ลานอะไรที่อยู่ ที่มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณน่ะเออนะคะ ที่มันไม่มีคนอื่นได้เห็นอย่างเงี้ยเออแล้วก็ถอดเสื้อผ้าแล้วเขาก็ โน้มตัวไปคล้ายๆเกือบจะนั่งตักคุณแต่เอียงไปตามขวางอย่างเงี้ยโน้มตัวแล้วก็จูบกันนะคะแลกลิ้นกันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นน่ะ ก็อาจจะขยับมาอีกที่นึงเป็นที่ที่เป็นแบบนั่งชิงช้าสวรรค์น่ะมีชิงช้าไม้อ่ะนะมีเชือกแล้วเขาก็อาจจะให้คุณเป็นคน เขาเรียกไง control เขาอาจจะชอบให้คุณเป็นผู้กำกับเกียร์ให้เขา เขาก็จะนั่งก็คือถอดเสื้อผ้าแล้วนั่งแล้วเขาก็อยู่บนชิงช้าตรงนี้เป็นเชือกแล้วเขาก็โน้มอย่างเงี้ยแล้วก็คุณนั่งบนตัก แล้วเขาก็จะเอามือเขาอะจับสะโพกคุณยกขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ให้คุณอะนั่งบนเกียร์ของเขาและหลังจากนั้นอะ คุณก็อาจจะ ใช้มือของคุณอะในการ จับไปที่ปทุมของคุณอะนะคะดอกบัวของคุณตรงหัวอะไรประมาณนี้เพื่อเป็นการปลุกเร้า ของคุณในช่วงบนไปด้วยส่วนเขาก็จะ control เกียร์ข้างล่างโดยที่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่อยู่ข้างบนนะคะอันนี้ก็คือส่วนที่เขานึกก็จะประมาณนี้นะคะ อ่าสำหรับต่อมานะคะ ผู้ที่เลือกของที่สามก็คือ Haunted House นะคะ Haunted House ก็คือความสัมพันธ์นี้เนี่ย Reconciliation นะคะแล้วก็ Playfulness แพนเข้าใจว่าเป็นการกลับมาของคนเก่าๆในอดีตอาจจะเป็น คนที่เคยรู้สึกดีแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เพราะครั้งแรกมันไปกันไม่ได้หรือคนเก่าๆในอดีตชาติก็ได้กลับมาคราวนี้ก็คือมีความรู้สึกแบบ ไม่ได้เจอกันนานไงก็รู้สึกกันเยอะอยากมีช่วงเวลาที่ได้สัมผัสกันได้อยู่ คอเคลียร์กันนะคะเออประมาณนี้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะมีเนี่ยสองดาบนะคะ สองดาบ สองถ้วยแล้วก็ แปดไม้นะคะ ห้าเหรียญ แล้วก็ <coughs> King of Swords ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นในลักษณะเป็นคู่รักกันนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่างคนต่างรู้ว่ารักกันแต่บางครั้งด้วยหน้าที่หรือการงานเนี่ยมันก็เลยทำให้มีช่วงว่างช่วงห่างกันมีช่วงที่ ได้คิดถึงกันได้นึกตระหนักว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเขา เขารักเราจริงหรือว่าเออมันเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าทำให้เราต้องคุยกันเพราะว่าในอดีตน่ะเข้าใจว่ามันมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยเคยผิดหวังมาก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วตัวเขาน่ะเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยชอบพูดชอบเน้นความคิดแต่ความสัมพันธ์เนี้ยต่างคนต่างรักกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยมั่นใจด้วยกันเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายหรืออะไรประมาณนี้นะคะอืมและสิ่งที่เขาจะทำกับคุณน่ะเท่าที่เห็นนะคะมันก็จะมีอะไรนะ มี ประมาณว่า เขาก็ถ้าเขาจินตนาการได้นะสิบแปดบวกกับคุณก็คือถอดเสื้อผ้าคุณเขาจะยืนอยู่ข้างบนนะคะและส่วนคุณอ่ะก็ถอดเสื้อแต่กางเกงอ่ะก็หลุดออกมาแต่ไม่ได้ใส่ underwear อย่างเงี้ย แล้วก็ เขาก็จะให้คุณอ่ะกัดกัดนิ้วมือเขาประมาณเนี้ยกัดนิ้วมือคุณประมาณเนี้ยแต่ก่อนที่จะกัดอ่ะแพนเข้าใจว่าเขาเอามือเขาอ่ะไปสัมผัสกับน้องชายเขาแล้วเพื่อให้เกิด น้ำหล่อลื่นของเขาอ่ะให้มันชุ่มฉ่ำแล้วก็ให้คุณอ่ะได้ลิ้มรสกับน้องชายของเขาอ่ะนะว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเสร็จเขาก็จะเอานิ้วอันเนี้ยที่คุณได้สัมผัสในการชิม น้ำหล่อลื่นนั้นเสร็จ ก็เขาก็จะชิมต่อประมาณเนี้ยคล้ายๆกับแลกรสชาติซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วต่อมาก็คือ พอถึงใกล้เช้าเนี่ยเขาก็จะสวมเสื้อผ้าให้คุณแต่หันหน้าชนกันเขาก็จะกอดคุณแล้วก็ค่อยๆใส่เสื้อผ้าให้คุณแต่ระหว่างนั้นน่ะก็คือก็มีการที่ว่า ช่วงล่างนะคะของเขาอะน้องชายเขากับน้องสาวของคุณอะ ก็ยังจะแนบชิดกันอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะอัปเดตแล้วก็เขาจินตนาการ สิบแปด บวกกับคุณไปถึงขั้นไหนวันนี้ก็ต้องขอจบการทำ pick a card ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็มีอะไรก็แนะนำกันได้นะคะก็เขียนคอมเมนต์มาเบาๆก็ได้เนาะนะมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันนะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย